ขอต้อนรับสู่หมอภัทรพอดคาสต์ทอล์ก ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
การเผาผลาญพลังงานตามธรรมชาติของร่างกายนะ มีการดำเนินไปตามจังหวะเวลาหรือตามช่วงเวลาในการชีวภาพหรือ circadian clock ในของแต่ละวันนะนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดนะนะชั่วชีวิตนะ พอหกโมงเจ็ดโมงเช้าคอร์ติซอลเริ่มสูงขึ้นนะฮะ นะก็จะมาพร้อมกับความดันพุ่งน้ำตาลในเลือดพุ่ง เอ่อเรารู้แล้วว่าคอร์ติซอลเนี่ยเขาทำงานหลักๆหลายหน้าที่แต่หน้าที่หลักๆเนี่ยให้เราจำให้ได้ประมาณสามหน้าที่นะอันนี้หนึ่งนะก็คือการจัดหาพลังงานการดูแลควบคุมพลังงาน อันที่สองคอร์ติซอลทำหน้าที่ในการ พุ่งความดันขึ้นไปนะฮะคือคือบังคับให้ความดันเนี่ยมีการ พุ่งพุ่งต้านแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็พุ่งกระจายไปในส่วนต่างๆเพื่อที่จะเอาพลังงานและสารอาหารนะฮะไปยังอวัยวะหรือยังเซลล์ต่างๆนะทั้งหมดนะอันนี้เราต้องอาศัยแรงดันนะแล้วหอก คอร์ติซอลจากต่อมหมวกไตนี่แหละนะเป็นตัวเป็นตัวหลักในการบงการนี้นะอันที่สามก็คือเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกัน นะการต่อต้านพิษต่อต้านเชื้อโรคนะฮะนะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่จะกลายเป็นภูมิชีวิตนะ จริงๆแล้วถามว่า หน้าที่หลักๆเลยของคอร์ติซอลเนี่ยเขามานะเพื่อจะดูแลภูมิคุ้มกัน นะแต่ว่าเขาไปเสียเวลากับไอ้เรื่องการดูแลการควบคุมพลังงาน กับการควบคุมแรงดันเลือดนะโดย โดยอะไรอ่ะโดยโดย มันคือมันมันมันเสียการเสียงานไปเยอะอะกับสิ่งเหล่านี้นะฮะโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ที่มีเรื่องการกินของคนแปรรูปและอาหารแปรรูปที่มันเปลี่ยนไปหมด นะเพราะถ้าเกิดเราสามารถควบคุมนะในเรื่องของพลังงานสารอาหารและการกินนะ ควบคุมได้ดีๆเนี่ยนะ เรื่องแรงดันความดันเนี่ยไม่มีปัญหาว่ามันจะสูงมันจะต่ำมันจะผิดปกติอะไร นะฮะเพราะคอร์ติซอลเขาก็จะ มามีเวลาเยอะๆนะกับการดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยิ่งแข็งแรงยิ่ง healthy ยิ่งไม่เป็นโน่นเป็นนี่ได้ง่ายๆเหมือนใครเขานะฮะ เอาล่ะเรารู้แล้วล่ะว่าคอร์ติซอลที่เริ่ม peak สูงขึ้นในช่วง ที่ปลุกให้เราตื่นเนี่ยนะก็จะมีการเพิ่มระดับความดันเลือดและพลังงานในรูปของน้ำตาลต่างๆจากกระบวนการ gluconeogenesis นะฮะโดยมีตับเป็นอวัยวะนะในการที่คอร์ติซอลเขาจะเป็นการสั่งการนะฮะให้เกิดการ gluconeogenesis ให้มีน้ำตาลออกมาเพื่อให้ร่างกายใช้นะแล้วก็ตื่นได้อย่างดีนะ นี่ต่อมาเนี่ยนะพอเราราวแปดเก้าโมงเนี่ยคอร์ติซอลจะ peak สูงสุด แล้วเริ่มปรับตัวลงนะฮะเนี่ย จริงๆเขาก็จะทำงานในช่วง พอๆกับอินซูลิน ในตอนหัวค่ำเนี่ยนะฮะแต่เพียงแต่ว่าคอร์ติซอลก็ทำในช่วงเช้ามืดและช่วงเช้านะพอเริ่มจะสายนะนะเขาก็จะหยุดงานแล้วก็จะพักแล้วนะเพราะหน้าที่เขามีแค่นี้นะถ้ามันเป็นไปตามธรรมชาตินะมันไม่มีอะไรเกินเลยนะเออมันก็จะเป็นไปแบบเนี้ยนะคือพีคสูงสุดแล้วก็ปรับตัวลดลงนะฮะนะซึ่ง นะก็จะมีการสร้างระดับฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายนะนะเนี่ยนะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นฮอร์โมนในเรื่องของพละกำลังนะในเรื่องของความแข็งแกร่งความแข็งแรงต่างๆนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นกระดูกอะไรต่างๆนะอันเนี้ยนะการที่สร้างฮอร์โมนเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือร่างกายจะต้องตื่นและเกิดการเคลื่อนไหวนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนพวกนี้มันก็จะมาช่วยนะฮะ ช่วยที่จะทำให้โครงสร้างนะที่จะเกิดการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะกล้ามเนื้อข้อต่อ เส้นเอ็นกระดูกอะไรต่างๆนะเนี่ยมันมีความแข็งแรงและแข็งแกร่งนะ เนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นพีคช่วงสั้นๆประมาณสามสิบนาทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็คือแถวๆเนี่ยแปดโมงเก้าโมงแปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่แบบที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่าคอร์ติซอลเขาไม่ลงอ่ะเขาไม่ลงด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะฮะนะไอ้พวกเนี้ยนะก็จะสร้างต่อไม่ได้นะนะก็จะไม่มานะหรือมาน้อยมากนะมาไม่พอนะเนี่ยเราก็จะเหมือน เหมือนอะไรอ่ะเหมือนไม่ไม่ไม่แข็งแกร่งอ่ะมันไม่แกร่งอ่ะนะนะมันอ่อนลงอ่อนแรงมันอ่อนเพลียอ่อนเปลี้ยเพลียร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในเพศหญิงพวกนี้นะนะ เนี่ยมันก็จะเป็นตัววัดถึงในเรื่องของอายุวัฒนาในแง่การชะลอวัยความเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการ มีระดับที่ต่ำเกินไปหรือการไม่ถูกสร้างนะ ตามวงจรนาฬิกาชีวิตเนี่ยนะก็ถือว่าไม่เป็นผลดีกับร่างกาย อ่ะ ทีนี้พอช่วง สิบถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยคอร์ติซอลนะ อ่าเขาเรียกว่า ลดลงหรือ down regulate นะฮะนะอ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอย่างชัดเจนนะฮะช่วงนี้เราสามารถจะดื่มกาแฟนะฮะได้ อ่า ก็ที่ให้กินกาแฟอะไรกันเนี่ยก็เพราะว่า การกินกาแฟมันจะมีคาเฟอีนนะซึ่งมันจะเป็นการกระตุ้นตัวอะดรีนาลีนนะฮะและอะดรีนาลีนเนี่ย นะก็จะมา ทำการเผาผลาญพลังงานต่อ นะฮะนะคือเป็นการเชื่อมโยงของเรื่องของระบบพลังงานนะแต่ว่าการทำงานในตอนนี้ถ้ามีการกระตุ้นโดยคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยนะฮะ นะร่างกายเนี่ยเอ่อมันก็ มันก็มีการกระตุ้นได้ในระดับหนึ่งนะนะเพียงแต่ว่าเอ่อเราก็ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะนะเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อ อะดรีนาลีนเขา action ตัวเดียวโดยไม่มีคอร์ติซอลคือปกติเนี่ย คอร์ติซอลอ่ะเขามาอะดรีนาลีนก็จะจะมาด้วยนะฮะแต่อันนี้เป็นกรณีที่ว่าคอร์ติซอลลงนะฮะแต่อะดรีนาลีนเนี่ยเขามาเขาแอบแอบมานะฮะเหมือนมาเล่นกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะหรือมาทำงานโดยโดยไม่ ไม่ต้องมากับแม่ไม่ต้องมากับตัวแม่หรือคอร์ติซอลนะนะ เนี่ยแต่มันก็จะเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นแหละนะเพราะว่า action ของกาแฟเนี่ยมันก็คงอยู่ในช่วงประมาณนี้นะนะที่จะเพิ่มพลังงานนะทำให้ร่างกายมันรู้สึกกระดีกระดากระปรี้กระเปร่าขึ้น นะ นี่สำหรับคนในบาง body type ที่ไม่เหมาะสมนะนะหรือมีปัญหากับตัวคาเฟอีนเนี่ยนะ นะก็อาจจะกินกาแฟ decaf นะนะเพราะว่า เอ่อเราก็ตัดคาเฟอีนออกไปซะนะเนี่ยจริงๆมันก็จะมีเรื่องของอีกตัวหนึ่งคืออะดีโนซีนด้วยนะฮะนะแต่ว่าอันนี้เราก็ดูกันเฉพาะเรื่องคอร์ติซอลไปก่อนนะฮะว่า นะถ้าจะกินกาแฟ ก็ รอให้ตัวแม่เขาลงไปก่อนนะฮะนะเพราะว่าตัว action เวลากินกาแฟแล้วก็คืออะดรีนาลีนนะซึ่ง คาเฟอีนมันเป็นตัวกระตุ้นนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงนี้นะ